รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัฐนำท่านผู้ชมมาที่เดอะมอลล์นครราชสีมานะคะภายในการจัดงานวิสาขบูชาพุทธบารมีงานบุญยิ่งใหญ่สุขใจใกล้ธรรมตามแนวสัมมาสติรู้วางว่างค่ะซึ่งในวันนี้นะคะท่านเจ้าคุณพระราชวิจิตรปฏิภาณผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพพวรารามท่านจะได้มาเทศนาธรรมในตอนพุทธบูชานำเสนอเป็นตอนแรกนะคะเนื้อหาสาระธรรมเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามชมได้ในรายการค่ะ
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัฐบุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
ญาติโยม ท่านสาธุชนคนมีบุญทั้งหลาย อันดับนับเนื่องต่อแต่นี้ไป ขอชาวเราผู้มีบุญทุกท่าน โปรดได้ตั้งใจสาธยายพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ โดยพร้อมเพรียงกันด้วยความเคารพเถิด อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจันตังเว ทิตัพโพ วินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ
สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสารเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉ
ต
มิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
พรหมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรี อันทิวรังอายาจาทะสันติทะสัตตปลปชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังครมุตตมันติอี นาโอกาสนี้ตัวอาตมา จะเทศนาสาธก วาทีให้โยมมาทั้งหลายที่ไหน ที่นี้เห็นในความดีเอาศีลห้า ประการโยมจงตั้งจิตพิจารณา ธรรม กถา อันเป็นแก่นสารอันศีล นั่นหรือก็คือสะพานเป็นตัวประสานทานภาวนา อันทานนั้นนอ เอืองเอือง เอือง เอือง อันทานนั้นนอจะบริสุทธิ์ภาวนาพ้นหลุด กิเลสตัณหา ศีลหลายระดับต้อง ประทับตราอย่างน้อยศีลห้าตั้งนาสังวรญาติโยมทั้งหลายหญิงชายที่นั่งโปรดตั้งใจฟังมิใช่สั่งสอนรักษาศีลห้าด้วยความอาทรศีลเป็นอาภรณ์เครื่องพาแพร่พันศีลเป็นดังทรัพย์คนนับถือหน้าศีลเลิศล้ำค่า พาสู่สวรรค์ศีลเป็นกำแพงแข็งแรงป้องกันมิให้เรานั้นตกใน อบายอบายมุข ทุกทุกอย่างสิ้น ถ้ารักษาศีล จะไม่เสียหายศีลยังป้องกันพยันตรายไม่ถูกปองร้ายจากใครใครเลยอันว่าลูกเขาหรือว่าเมียใคร จงอย่าใฝ่ใจ นะจ๊ะโยมเอ๋ยผู้ชายรักแต่โอ้แม่สามเชยผู้ชายรักแต่โอ้แม่สามเชยผู้หญิงอย่าเลยไปจากผัวตนผัวเดียวเมียเดียวไม่เกี่ยวใครใครจิตก็ไม่ไพล ไปจากกุศลใคร ที่เจ้าชู้ต้องอยู่ทุกทนรุมรานร้อนรนเห็นผลทันตา อันลูกก็เสียอันเมียก็เศร้าหยาดหยาดนั้นเล่าก็เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะแช่งทุกเวลาแล้วจะหันหน้าไปพึ่งใครดีรักษาวาจา อย่าพูดตระบัดรักษาคำสัตย์ให้มีศักดิ์ศรีพูดจาไพเราะสนอพาทีมากมิตรไมตรีมีคนเชื่อฟังคนพูดไม่จริง เหมือนลิงหลอกเจ้าพอคนรู้เข้าเขาก็หมดคลังพอคนรู้เข้าก็หมดความขลังคนพูดเสียดสีมีแต่คนชังพูดจาระวังอย่าพลั้งนินทารักษาสมองให้ผุดผ่องใสอย่าลงเมลัยจำไว้เถิดนาความรู้ถึง